ดวงชะตาของคนที่ถูกนะคะ ชะตากลั่นแกล้งนะคะเราอาจจะคิดอย่างนั้นเนาะชะตาคืออะไรชะตาคือเทพเจ้าชะตาคือฟ้าแล้วฟ้ามีตัวตนไหมหรืออะไรต่างๆนานานะคะแต่จริงๆนะถ้าเรา นับถือพุทธเนาะเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีใครกลั่นแกล้งเราเทพเจ้าจะกลั่นแกล้งเราทำไมถ้าท่านสร้างเรามาอะไรเงี้ยนะคะจริงๆสิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันคือกรรมของเราอ่ะเนี่ยอันนี้เนาะเราก็ฟังมาเยอะแล้วนะคะทีนี้นะคะแต่ดวงชะตาประเภทนี้เนี่ยนะคะที่เรานิยามว่าถูกฟ้ากลั่นแกล้งเนี่ยนะคะหรือถูกดวงชะตากลั่นแกล้งเนี่ยนะคะก็มักจะนะคะยิ่งอยากได้ยิ่งรักอะไรนะคะยิ่งขออะไรนะคะยิ่งมุ่งมั่นพยายามทำสิ่งไหนเพื่อความสำเร็จ ก็จะไม่สำเร็จนะคะรักใคร ชอบรักมากๆเลยนะคะ ก็มักจะผิดหวัง ขออะไรนะคะยิ่งรอนะคะยิ่งหวังยิ่งไม่ได้ยิ่งผิดหวังเนี่ยนะคะเมื่อเรารู้นะคะว่าเราอาจจะมีวิบากกรรมทำให้คนอื่นทุกข์หรือไปขจัด ขัดขวางความสำเร็จของคนอื่นนะอันนี้คือกรรมเนาะกรรมคือเหตุของการกระทำไอ้ที่เรารับเนี่ยมันคือผลนะคะแล้วก็รักใครนะเราอาจจะแย่งสามีคนอื่นแย่งคนรักของคนอื่นมาอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้เรารักใครมักไม่สมหวังอ่ะอันนี้ก็คือพูดโดยรวมเนาะดังนั้นนะคะเมื่อเรารู้ว่ารักมากอยากได้มากรอคอยมากนะคะอยากสำเร็จมากมันไม่สมหวังอะนะคะเพราะมันจะถ้าเกิดสมหวังมันจะทำให้เรามีความสุขแต่ถ้าเรามีวิบากมานะคะวิบากมันก็คือถ้าวิบากไม่ดีมันก็เราจะไม่ได้ความสุขอะนะคะพูดง่ายๆนะคะดังนั้น เนี่ยแหละ ธรรมะของพระพุทธเจ้าช่วยตรงนี้แหละช่วยทำให้เรานะคะตัวตนมันเล็กลงเมื่อไม่มีตัวกูก็จะได้ไม่ต้องอยากที่จะกูก็ไม่ต้องอยากมีอะไรและอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ โอเคนะคะรักคนคนนี้ใช่ไหมอ่ะเนี่ยเราก็ต้องอ่ะใช้ธรรมะอ่ะสมมุติว่าเป็นคนที่เรารักเป็นคนในครอบครัวเลยเราไม่อยากสูญเสียเขาไปอ่ะนะคะอย่างเนาะเนาะอย่างจะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาเราก็ต้อง รักให้ดีที่สุดดูแลให้ดีที่สุดนะคะแต่อย่าไปอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆอย่าไปอยากให้เขาไม่เป็นอะไรอย่าไปอยากให้เขา อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือความผูกพันเนี่ยนะคะเราจะต้องมีสติกับความผูกพัน ถอยตรงเนี้ยลงมานะคะแล้วก็วางใจให้ได้ว่าณวันใดวันหนึ่งก็ต้องจากกันอยู่ดีเนี่ยตรงเนี้ยนะคะพี่มินก็ใช้ตรงนี้เหมือนกันเพราะอยากจะบอกว่ายกมือขึ้นหนึ่งนะคะก็เป็นคนประมาณนี้เหมือนกันอยากได้อะไรรอคอยอะไรมุ่งมั่นอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งเจ็บปวดเลยนะคะมันจะยิ่งไม่ได้นะคะรอคอยอะไรนะคะจนวันหนึ่งอะนะคะพี่มินก็เคยทำเรื่องขอสัญชาติให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันทำเป็น10 ปีอะนะคะตีกลับแล้วตีกลับอีกจนวันหนึ่งแบบ ไม่เอาละนะคะไม่เอาละได้เฉยเลยเว้ยนะคะ วางใจกับอะไรเฮ้ยได้เฉยเลยนะ เราเห็นละนะคะว่ามันเล่นแง่กับเราอย่างนี้นะคะเราก็ต้องถอดใจถอดตัวเองถอดตัวกูออกมาให้มันเหลือเล็กนิดเดียวนะคะยอมละนะคะแบบว่าคือแบบอยู่กับความ เจียมเนื้อเจียมตัวอะอย่างเนี้ยนะคะหรือขอพรก็ตามแต่นะคะปรารถนายิ่งแรงกล้ายิ่งคิดว่าตัวเองสำคัญนะคะยิ่งไม่ได้นะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะดังนั้นเมื่อรู้ว่าเป็นอย่างนี้ต้องทำอีกอย่างหนึ่งแต่อย่าแกล้งทำนะเพราะว่าธรรมะธรรมชาติของพลังงานของความรู้สึกมันจับพลังงานตามจริงเราโกหกธรรมชาติไม่ได้นะคะแต่ถ้าเราอบรมจิตใจของเราวางได้จริงนะคะ มันปล่อยได้จริงๆเท่าไหนเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเพิ่มระดับไปเรื่อยๆตรงนี้แหละค่ะมันจึงจะเป็นพลังงานจริงที่จะมาแก้เกมกรรมตามความเป็นจริงได้นะคะมูก็จริงแต่ไม่ทิ้งธรรมกับพี่มิ้นได้นะคะก็ติดตามช่องด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากได้เครื่องรางวัตถุมงคลที่มีพลังงานดีๆจริงๆจากท่านที่มาสอนธรรมะพี่มิ้นเนี่ยนะคะองค์ท่านเทวดากายเพชรและครูบาอาจารย์ปู่ย่าเนี่ยบูชากันได้เลยนะจี้เพชรสูบโชคเนี่ยอยากให้ทุกคนมีมากๆเพราะท่านตั้งใจให้พลังงานที่ดีมากๆนะคะเพราะว่ายุคนี้มันลำบากท่านอยากจะช่วยพวกเราแต่ว่าเราต้องมีพลังงานท่านจริงๆค่ะก็ดูในตะกร้ากันได้